วันนี้อู่ปริชาติเพลาลอยของเรานะฮะได้ทำการ test รถหนักให้กับรถคอกนะครับเป็นรถเพื่อนๆของเราที่ ทำรถเป็นรถคอกนะครับ แล้ววันนี้เรามา test รถหนักให้กับเพื่อนๆของเรา โดยการที่ใส่น้ำหนักไปบนรถประมาณ 5 ตันนะครับนี่ฮะ นี่ครับ สวัสดีทุกคนนะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามา test รถหนักให้กับรถรีโวนะฮะ 2.4 ครับ คันนี้ 5 เกียร์นะครับ คันนี้ใส่เพลาลอยนะฮะ แล้วก็ใส่ ขอบ 15 นะครับ ใช้ยาง XCD 225 ขอบ 15 รถรีโวเนี่ย ถ้าเซ็ตทรงไม่ดีเนี่ยนะฮะ ใส่ 4 ตันกว่าถึง 5 ตันเนี่ยต้องบอกว่าติดซุ้มแน่นอน แต่คันนี้ไม่ติดนะครับ ตอนนี้เรายกน้ำหนักขึ้นรถไป 5 ตันแล้วนะครับนะฮะ ยังมีช่วงห่างอยู่นะครับ ยังไม่ติดซุ้มนะครับ ถือว่าทรงแหนบของเขานั้นใช้ได้เลย มาครับให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะแหนบของเขาที่ใส่มานะครับ คือแหนบ 20 มิลนะครับ 1 แผ่น 2 แผ่นนะครับ และมีแหนบ 16 มิลอีก 1 แผ่นนะครับ และแหนบตัวล่างเป็น 12 มิลนะครับ นี่ผสมผสานกันเข้าไปเลยนะครับ 12 มิลมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ถ้า 2 ตัวล่างเนี่ยของเดิมก็สามารถที่จะนำเอามาตัดแล้วก็เอามาใส่ได้ นั่นหมายความว่าเราเสริมแหนบ 12 มิลเพิ่มเข้าไปแค่ 4 แผ่นนะครับ ตัวของเดิมเนี่ยสามารถใช้ของเก่าเอามาตัดได้ ก็ถือว่าเป็นแหนบ 12 มิล 6 แผ่นแล้วกันนะครับทรงนี้ของเขาบรรทุกน้ำหนัก 5 ตันในตอนนี้มาดูช่วงล่างกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน มาดูช่วงล่างครับ เราขอมุดใต้ท้องมาดูช่วงล่างกันหน่อยนะครับ นี่ฮะ ทรงแหนบของเขาเป็นอย่างไร เพื่อนๆมาดูครับนะฮะระหว่าง ลูกยางนั่งเพลา กับตัวเพลานะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะนี่ครับ นี่ครับเขายังไม่นั่งเพลานะครับ เห็นไหมครับ แหนบทรงนี้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ 5 ตันนะครับ 5 ตันแบบสบายๆเลย สามารถมีช่วงเด้งได้ถึง 1 นิ้วนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะถือว่าผ่านครับทรงแหนบนี้นะฮะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าทางที่ดีนะครับ ผมแนะนำนะ คือถ้าเป็นสไตล์ผมนะครับ ผมจะต้องตัดลูกยางให้ยาวกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ให้เหลือช่วงเด้งแค่ประมาณ 1 เซนนะครับ ผมว่า 1 นิ้วมันจะมากไป เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีช่วงเด้งอยู่ตรงเพลาเนี่ย 1 นิ้วเนี่ย นั่นหมายความว่าตอนนี้ล้อของเราเนี่ยนะครับ มันเกือบติดซุ้มแล้ว ถ้าช่วงเด้งช่วงเพลาเนี่ยมีช่วงเด้งอีก 1 นิ้ว ถ้าตรงนี้เด้งขึ้นไปอีก 1 นิ้ว มันจะติดซุ้มทันที เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ในทรงนี้แล้วบรรทุก5 ตันแล้วนะครับลูกยางควรที่จะต้องยาว กว่านี้อีกประมาณ1 เซน คืออย่างน้อยๆนะครับเราให้ค้ำลูกยาง ก่อนที่จะให้ล้อเราขึ้นไปติดซุ้ม ถ้าเกิดว่าตอนนี้ช่วงเด้งเรามีอยู่ประมาณ1 นิ้ว ช่วงล้อเราต้องเด้งประมาณเกือบนิ้วครึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเด้งขึ้นไปนิ้วครึ่งล้อจะติดซุ้มนะฮะดังนั้นสามารถแก้ได้นะครับ แก้ได้โดยการที่เราตัดลูกยางให้ยาวกว่านี้อีกนะครับ นี่ฮะจะให้เพื่อนๆดูสามารถตัดลูกยางให้ยาวกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งได้นะครับ เพราะว่าช่วงเด้งที่ยังห่างอยู่เนี่ยนะครับอาจจะทำให้ล้อขึ้นไปติดซุ้มได้ในขณะที่เราตกหลุมนะครับเราบรรทุกหนักและตกหลุม ทีนี้เราจะมาดูกันว่าตรงเพลงนะครับตรงเพลงสำหรับรถรีโวนะฮะปัญหาหลักๆเลยคือ ชอบขึ้นไปติดคัสซีนะครับเห็นไหมครับตรงเตงด้านทางด้านขวาเนี่ยนะฮะตัวเนี้ยทางด้านขวาเขาจะชอบไปเบียดคัสซีเห็นไหมครับ ก็สามารถแก้ได้นะครับใช้หินเจียออกนิดนึงก็ได้นะครับนะฮะบางคนก็เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเป็นตรงเตงที่มันเป็นตรงเตงแบบว่า ช่วงนี้มันจะเว้าเยอะก็มีนะครับลองหาตรงเตงบางรุ่นดูเนาะเอามาใส่ดูนะครับว่า มันจะสามารถที่จะเว้าหลบคัสซีได้ช่วงนี้ มันไปติดคัสซีปุ๊บเนี่ยมันทำให้ เวลาที่รถเราตกหลุมเนี่ยนะครับ เวลารถเราตกหลุมเนี่ยตรงเตงอ่ะมันจะไม่ขยับถอยหลังอีก เพราะมันไปเบียดคัสซีอยู่นะครับ นึกออกไหมฮะบางคนเขาเว้าหรือบางคนเขาก็เจียทิ้งนิดนึงเพื่อจะให้ตรงเตงเรามันสามารถยืดถอยหลังได้อีกนะครับ มันก็จะเกิดช่วงเด้งช่วงนิ่ม อ่ะ แล้วทีนี้เรามาดูกันว่าทรงแหนบนี้นะครับในการที่เราไม่ใส่ลูกยางนั้นนะครับ น้ำหนักของ รถเราที่มากดที่ตัวแหนบตัวนี้หรือว่ากดที่ตรงเตงนะครับตอนนี้ทรงแหนบนี้ที่ไม่ได้ใส่ลูกยางคือ แหนบชุดล่างกับแหนบชุดบนเขาจะห่างกันเห็นไหมครับ มันเกิดช่องว่างเห็นไหมครับ เนี่ยมันเกิดช่องว่าง น้ำหนักไม่ได้ไปลงที่หัวแหนบ ไม่ได้ไปลงที่ปลายแหนบนะครับน้ำหนักมาลงอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ขนาดใส่5 ตันแล้ว ปลายแหนบไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ หัวแหนบบนไม่ได้นั่งอยู่ปลายแหนบล่าง มันนั่งอยู่ตรงนี้ครับ วิธีแก้คือ ใช้ลูกยางรองแหนบใส่ นะครับสามารถที่จะเอาลูกยางแบบบางๆใส่ได้นะครับเป็นลูกยางปีกนกหน้าของวิโก้ก็ได้ครับที่ทั่วๆไปเขาใส่กันนะครับก็เอาลูกยางใส่ไปเพราะว่าลูกยางเนี่ยถ้ามันเลยนะครับลูกยางก็ต้องให้มันมีความหนาเลยจากแหนบตัวนี้ไปนิดนึงนะ ฮะใส่ลูกยางที่มีความหนาเลยแหนบตัวนี้ดังนั้นถ้าเราใส่ลูกยางเสร็จปุ๊บทีนี้น้ำหนักมันจะมาลงอยู่ที่ลูกยางลูกยางอยู่ปลายแหนบปลายแหนบก็จะทำงานเป็นตัวรับน้ำหนักแทนที่จะมารับน้ำหนักตรงนี้มันก็จะมารับน้ำหนักอยู่ที่ปลายแหนบทำให้รถเรายืดหยุ่นได้ง่ายอีกนะครับ โอ้โห ถือว่าทรงนี้ใช้ได้นะครับนะฮะแก้ไขนิดหน่อยครับดัดแปลงนิดหน่อยแก้ไขนิดหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับให้ดูนะฮะ มันมีช่วงห่างเห็นไหมครับปลายแหนบเราไม่ได้รับน้ำหนัก แต่จุดรับน้ำหนักมันมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับวิธีแก้คือใช้ลูกยางรองแหนบใส่นะครับให้น้ำหนักมันมาลงอยู่ที่ปลายแหนบตัวนี้นะครับถึงจะถูกต้อง ในขณะที่เราใส่5ตันนะครับ ตอนนี้เราใส่น้ำหนักบนรถไป5ตันนะครับมาดูสไตล์ทรงรถกัน คันนี้ถือว่าผ่านนะถามว่าผ่านไหมผ่านนะครับนะฮะเพราะว่านี่ระดับ5ตันแล้วล้อไม่ติดซุ้ม ทรงรถก็สวยด้วยนะฮะโอ้โหแน่นอนเลย ก่อนอื่นเลยเราก็ขออนุญาตเจ้าของรถนิดนึงเนาะนะฮะขออนุญาตเจ้าของรถนิดนึงขออนุญาตไลค์นะครับ ถือว่าเซ็ตรถมา ผ่านเลยใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมขอถามหน่อยทำไมถึงรู้จักอู่ปาริชาตเพลาลอยได้ยังไง
อ๋อพอดีติดตามทาง Facebook ด้วยครับ
ครับ
พอดีพี่สุนทร ก็ติดตามดาวแดงมาตลอดเลย
โอ้ติด
หลายปีแล้ว
ตามกลุ่มดาวแดงด้วยนะครับ เคยเห็นผมใน YouTube ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องผมดูยูทูบเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเกิดผมมีปัญหาติดขัดอะไรทำอะไรไม่เป็นเนี่ยผมจะดูคลิปพี่สุนทรเป็นส่วนใหญ่
เคยดูคลิปผมแล้วได้อะไรบ้าง
ได้ก็ความรู้ครับอย่างง่ายๆเลยมัดเชือกเนี่ย
มัดเชือกไม่เป็นเหรอ
เชือกมัดเชือกสำคัญ
เหรอตอนนั้นคือยังมัดเชือกไม่เป็นยังมัดเชือกไม่เก่ง
ใช่ครับ ไม่
ดูคลิปผม
ใช่
โอ้โหขอบคุณมาก
มันเป็นปมมากพอเราแกะมาแกะยากพอมาดูคลิปพี่สุนทรก็
มัดง่ายแกะง่าย
ง่ายแกะง่าย
แล้วก็เก็บเชือกข้างคอกได้อะไรได้อย่างนี้แสดงว่าคลิปผมมีประโยชน์ใช่ไหมติดตามมานี่อย่างน้อยก็เป็นปี2ปีแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหนี่เราได้เจอกันดีใจไหมครับ
ดีใจมาก
โอ้โหแน่นอนจริงๆนะฮะวันนี้ที่นำรถมาเทสคือเราอยากรู้ว่าเราไปปรับแต่งรถมาแล้วรถเราบรรทุกน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับ
ใส่น้ำหนักประมาณสัก4ตันกว่าหรือ5ตันเนี่ยคือเราอยากลองสมรรถนะของรถเราเพื่อมันจะได้ตอบโจทย์ว่าในอนาคตเวลาเราจะไปรับงานเนี่ยเราจะได้มั่นใจว่ารถเราบรรทุกได้
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าไปติดขัดอยู่หน้างาน
ใช่ครับ
นึกออกไหมครับ
ครับได้
เรากลัวตรงนั้นใช่ไหมฮะกลัวว่าเวลาเราเซ็ตรถมาแล้วเฮ้ยเราไปใส่4ตันกว่าสมมุติเราไปแบกงานบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมถามหน่อย เคยแบกงานเนี่ยเคยแบกเกิน5ตันเคยไหมครับ
แบกเกิน5 ตัน ยังไม่เคยนะครับ
ยังไม่เคยเนาะก็คือ4ตันกว่า
4 ตันกว่า
แต่วันนี้ได้เห็นรถตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเราสามารถแบก5ตันได้โดยที่ ลูกยางยังไม่นั่งเพลาแต่ถ้าทางที่ดีผมแนะนำอย่างที่บอกนะฮะว่าคือเรา เปลี่ยนลูกยางใหม่
ครับ
ตัดลูกยางให้ยาวกว่านี้อีกนิดนึงนะครับเพราะระดับ5ตันเนี่ยคือมัน
ปรับแก้
limit สุดๆแล้ว
ถูกครับ
เราอยากให้มันนั่งเพลาก่อนที่จะนั่งซุ้มเพราะตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไปตกหลุมหรือว่าเราขับไปแล้วเราไปตกหลุมเนี่ยตอนนี้ลูกยางยังไม่นั่งเพลาแต่ซุ้มเราใกล้ติดนั่นหมายความว่าถ้าตกหลุมปุ๊บ ล้อเราติดซุ้มแน่นอน นะเพราะฉะนั้นเราแค่แก้ไขคือเปลี่ยนลูกยางกันกระแทกใหม่แล้วตัดให้ยาวกว่าเดิมอีก1 เซน ส่วนปลายแหนบเราก็แก้ไขคือใส่ลูกยางปลายแหนบเข้าไปก็ใช้ได้แล้ว โอเคนะครับนี่นะฮะเพื่อนๆครับขอบคุณ FC เราด้วยนะครับนี่ฮะให้เพื่อนๆได้ดูนะดูการปรับแต่งรถคันนี้นะครับ